ในวันเสาร์ที่ หก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านพระครูสมุห์สมหมายวรธรรมโม ประธานกองทุนมูลนิธิผู้ยากไร้วัดเจ้ามูล ได้พาคณะญาติโยมไปทอดพระป่าที่วัดเกาะลอยจังหวัดตราด และได้นำโลงจำนวน เก้าสิบเก้า โลงไปบริจาควัดเกาะลอยด้วย ก่อนไปถึงพระอาจารย์ได้ให้พวกเราแวะไหว้พระที่วัดละหารไร่หลวงปู่ทิม และวัดเขาสุกิม ไหว้พระขอพรก่อนถึงวัดเกาะลอย วัดละหารไร่ก่อตั้งเมื่อปีประมาณพศสองพันสามร้อยห้าสิบสี่ โดยหลวงปู่สังเท่า รองเจ้าอาวาสวัดละหารใหญ่สมัยนั้น พระสงฆ์ก็จะมาจำพรรษาที่นั่น ตั้งชื่อว่าวัดไร่วาลี ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดละหารไร่ โดยมีหลวงปู่สังเท่าเป็นเจ้าอาวาสองค์แรก วัดละหารไร่เป็นวัดที่มีผู้คนเดินทางมาสักการะรูปหล่อของหลวงปู่ทิมอย่างไม่ขาดสายอยู่เสมอ เนื่องจากให้ความเคารพและศรัทธาในพระเกจิชื่อดังอย่างหลวงปู่ทิมอิสาลิโก วัดแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้า ร้อยสามสิบสี่ โดยมีหลวงปู่สังเท่าเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกของวัด ทว่าชื่อเสียงของวัดนี้
เราแวะเข้ามาค่ะ
กับเรื่องลือในสมัยหลวงปู่ทิมอิสาลิโก หรือพระครูภาวนาภิรัตน์เป็นเจ้าอาวาส เนื่องจากท่านเป็นพระเกจิที่ดำรงตนอยู่ในความเรียบง่าย และเป็นแบบอย่างของความสมถะ อีกทั้งยังเป็นที่กล่าวขานกันว่า ท่านเป็นพระที่มีพลังจิตแก่กล้ารูปหนึ่งของภาคตะวันออกเลยทีเดียว จึงมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน แม้ว่าท่านจะล่วงลับไปแล้วก็ตาม ภายในวัดนั้น
ทิมนะคะจังหวัดระยอง
จะได้เห็นสักการะรูปหล่อของหลวงปู่ทิมแล้ว ยังมีการจัดแสดงภาพถ่ายของท่านไว้ ท่ามกลางความลื่นลมและความสวยงามของวิหาร เจดีย์ ที่พุทธศาสนิกชนไม่ควรแวะลืมสักการะบูชาก่อนกลับ
อันนี้นะคะเรามาเจอเพื่อนที่นี่โดยบังเอิญนะคะ เขาก็กำลังติดตามเราในช่อง YouTube เรานะคะ
เราติดตามมาตั้งแต่ตอนไปเบตง
ค่ะเที่ยวไปตามประสาเราค่ะวันนี้เรามาวัดหลวงปู่ทิมนะคะวัดละหารไร่นะคะ เนี่ยเราไปเจอเพื่อนอยู่นะเพื่อนเราก็มาหล่อหล่อพระนะคะเขาก็มีพิธีหล่อทองที่พระเศียรนะคะพระเศียร
หลวงปู่ทิมอิสาลิโก หรือพระครูภาวนาภิรัตน์ เกิด สิบหก มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง พอหลวงปู่ทิมท่านได้อายุ สิบเจ็ด ปี โยมบิดาก็ได้นำตัวไปฝากกับท่านพ่อสิงห์ที่วัด ได้เล่าเรียนหนังสือกับพ่อท่านสิงห์เป็นเวลาหนึ่งปี ก็สามารถเรียนรู้เข้าใจอ่านออกเขียนได้ โยมบิดาจึงมาขอลาให้หลวงปู่ทิมจึงได้กลับมาช่วยทำงานที่บ้านก่อน พออายุครบบวช หลวงปู่ทิมท่านจึงได้อุปสมบทในวันที่ เจ็ด มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ที่วัดละหารไร่ เมื่อท่านบวชแล้วท่านก็ออกธุดงค์ไปหลายจังหวัด เป็นเวลาสามปี ตลอดเวลาที่หลวงปู่ทิมท่านได้ธุดงค์ไปนั้น ท่านก็ได้ร่ำเรียนวิชาต่างๆ ทั้งกับพระภิกษุ และกับฆราวาส อีกทั้งยังได้ศึกษาตำราของหลวงปู่สังเท่า ซึ่งเป็นปู่แท้ๆของท่าน ซึ่งเป็นพระปรามาจารย์ผู้เลื่องลือเวทวิทยาคมอย่างยิ่งในสมัยนั้น เมื่อหลวงปู่ทิมได้รับการแต่งตั้งให้เป็นท่านเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดละหารไร่ ท่านก็ได้ซ่อมแซมกุฏิก่อสร้างอุโบสถ ก็สามารถสร้างเสร็จแล้วในหนึ่งปีเศษ ก่อสร้างโรงเรียนประชาบาลใช้เวลาแปดเดือนก็แล้วเสร็จได้ หลวงปู่ทิมอิสริโก หรือพระครูภาวนาภิรัตน์ อดีตท่านเจ้าอาวาสวัดละหารไร่ เป็นยอดคนปรามาจารย์ที่มีพลังจิตแก่กล้ารูปหนึ่งของภาคตะวันออก ท่านถือสันโดษถือสมถะไม่ยึดติดทรัพย์สินใดๆ ท่านฉันอาหารเพียงมื้อเดียวไม่ฉันเนื้อสัตว์ ท่านสามารถตัดกิเลสออกไปทั้งปวงได้ ท่านเกิด สิบหก มิถุนา สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง มรณภาพ สิบหก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบแปด ณ วัดละหารไร่ และหลวงปู่ทิมก็ได้สร้างวัตถุมงคลอยู่หลายรุ่น อย่างเช่นที่นักเลงพระเล่นกันก็คือ ขุนแผนพายกุมาร ซึ่งเป็นรุ่นที่โด่งดังมาก และมีวัตถุมงคลอีกหลายๆรุ่นของหลวงปู่ทิม ที่ใครๆก็อยากได้มาครอบครอง วัดละหารไร่ ตำบลหนองระลอก อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง หากใครได้มาเยือนถิ่น ผลไม้รสล้ำ อุตสาหกรรมก้าวหน้า น้ำปลารสเด็ด เกาะเสม็ดสวยหรู สุนทรภู่กวีเอก จังหวัดระยอง แล้วใครกำลังมองหาสถานที่สงบจิตสงบใจ ไหว้พระเกจิชื่อดังแห่งจังหวัดระยองแล้วล่ะก็ ต้องมาไหว้พระหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่ พระเกจิ เสริมสิริมงคลให้ชีวิตลื่นลมไร้อุปสรรคได้ แห่งจังหวัดระยอง